ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบท่านบอกว่าการเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่คนจะเริ่มเดินทางกันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะครับผมไปจนถึงวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด เมษายนนี้เขามีการขอความร่วมมือครับในการมาตรการที่เขาชื่อว่าคนบ้านใกล้เดินทางออกจากกรุงเทพทีหลังและเดินทางกลับเข้ากรุงเทพก่อน
อืม อ่า บ้านใกล้ออกทีหลังกลับให้ไวกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าบ้านใกล้อ่าใช่ใช่
ถ้าบ้านไกลก็ออกให้ไวหน่อย แต่กลับทีหลังอ่า
อ่า ใช่ครับผมเขาบอกว่ากลุ่มที่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราใกล้หรือเราไกลนะจริงๆเขาก็มีข้อแนะนำไว้เหมือนกันว่ากลุ่มที่เดินทางใกล้เนี่ยนะครับผมคือเขาวัดจากภูมิลำเนาเนี่ยนะหรือสถานที่ท่องเที่ยวในรัศมี
อ่าอ่า
สองร้อยถึงสามร้อยกิโลเมตรจากกรุงเทพนะครับกลุ่มนี้เนี่ยให้ออกทีหลังแล้วก็กลับไวนะครับผมโดยเขาบอกว่าออกจากกรุงเทพเนี่ยสักประมาณวันพฤหัสที่
ค่ะ อืม
สิบสี่ เมษาแล้วก็กลับมาก่อนก็คือวันเสาร์ที่
อืม
สิบหก เมษายน
ค่ะ
นะครับผมส่วนใครบ้านไกลก็คือจะเดินทางไปไปจังหวัดไกลๆหน่อยเนี่ยนะครับผมบ้านไกลออกไวกลับทีหลังก็แนะนำให้ออกช่วงตั้งแต่วันอังคารที่
อืม
สิบสอง ถึงวันพุธที่ สิบสาม เลยแล้วก็ค่อยกลับเข้ากรุงเทพในช่วงวันเสาร์ที่
ค่ะ
สิบหก แล้วก็วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายนคือ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดที่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่บ้านใกล้เนี่ยนะครับผม
อ๋อ
ยึด สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตรจากกรุงเทพนะครับ
อันนี้คือให้ออกทีหลัง
อ่าให้ออกทีหลังแต่กลับก่อนนะอ่าออกทีหลังกลับก่อนนะเขาจะแบ่งเป็นถ้าจะไปทางตอนเหนือ
ค่ะอ่า
เก้า จังหวัดเนี่ยนะครับอย่างอยุธยาอ่างทองสุพรรณบุรีสิงห์บุรีชัยนาทลพบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับหรือว่าใครจะไปฝั่งอีสานนะครับก็ก็อย่างสระบุรีนครนายกชัยภูมินครราชสีมาฝั่งตะวันออกอย่างปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีสระแก้วแล้วก็ฝั่งตะวันตกอย่างกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามแล้วก็เพชรบุรีนะครับผมถ้าใครที่จะไป ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนี้นะครับไปใกล้ๆนิดเดียวนะครับผมก็ออกทีหลังซะแล้วก็กลับไวสักนิดหนึ่ง
คนบ้านใกล้ออกทีหลัง แล้วก็กลับก่อนเพื่อที่จะกระจายการเดินทางแล้วก็เหลื่อมเวลากันรถจะได้ไม่ติดมาก
ครับ อ่า
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก